สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุวรรณครับผม
เอ่อสวัสดีเพื่อนๆทุกหมองทุกบอลครับผม
<laughs> มือนี้มากับเซียนสวยครับพี่น้องผม มามาออกไม้ใส่บังลั่นครับพี่น้อง ใส่บังลั่นกับใส่ตุ่ม ตุ่มปลาไหลครับผมตุ่มสามหลังบังลั่นนี่สิบ สิบสิบสี่หลังสิบสี่หลังกับตุ่มอีกสามหลังเป็นสิบเจ็ดหลังครับผม มือนี้มาหมายต่างถิ่นครับพี่น้องผมหมายบัดดอนปะไทยมามาบ้านบ้านหมู <laughs> หมูผ้ามาครับผม
จักสิมานบ่มาน
<laughs> จักสิหมานบ่หมาน <laughs> บ่เคยมาแนวจักเทือนเนาะ
แม่นบ่เคยมาจักเที่ยลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออ แต่ว่าแต่ว่าปลาไหลก็หลายเดิ เนาะ
ปลาหลายหลาย
เออ
ปลาไหลก็หลาย
ได้ข่าวว่าปลาไหลหลายครับผม มือนี้มากับบรรยากาศมาลึงทึ่งทั้งฝนสิตกแน่บ่ตกแน่ครับผม จักสิตกบ่ตกละ <laughs> จังค่อยว่ากัน
ลองเบิ่งลองเบิ่งจะหมาน
ลองเบิ่งครับผม นี่แหละครับพี่น้องผม บรรยากาศไม้ก็เป็นหน้องสาทั้งบุญก็เป็นให้หน้าครับผมก็สีใสออกไปเรื่อยๆครับผม น้ำตลอดปีครับพี่น้องอันนี้เป็นธงธงบันดอนประท้ายครับผมเป็นธงใหญ่ คล้ายๆกับธงปูปลาหลานแหละครับผม พุ่นครับ กกไม้กกไหลบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศงามๆทงหน้าเอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ไปพี่น้องพร้อมแล้วไปใส่กันเลยครับผม ครับพี่น้องผม บังแรกเขามาใส่ตรงนี้เลยครับผมใส่บริเวณปากสานี่ครับผม บอกปากสา มือแรกหามันออกหากิน ออกหากินกับจ้าเอบังลั่นรถครับผม <laughs> พวกคิดก็อ่านว่าสนบอกว่า ใส่นี่ครับผม ไม้งามๆพี่น้อง ไม้สวยมาก นี่ อู้ระดับน้ำพอดีเลย ขยอก ขยอกเนี่ยให้มันไหลลงไปทั้งพุ่นครับผมเพื่อว่า ปลาไหลสิได้กิน ได้กินเนี่ยมันก็สิเขา สำรวจปากมันดีๆนะ ไม้สวยมาก โอเคเสร็จเรียบร้อยหลังแรกครับพี่น้องผม เริ่มบอกพี่น้อง เนี่ยที่ใส่มือนี่ เนี่ยที่ใส่เป็นเนี่ยอันใส่เดือนผสมกับอันนั้นพี่น้องผมขี้ดินโพ่นครับผม ปักปักใส่กันฝนกำลังมาพี่น้อง พุ่นเสียงฝน มาใส่บังใส่ต่อไปเลยครับผม ฝ้าวฟังฝนที่มา ใส่ดักตรงนี้หลังนึงครับพี่น้องผม อู้มองนี่คือน้ำเลิกเลย
มึงใส่ได้เขาสิไปยับรถพ่วงก็รถเขายกมา
อืม
เห็นบ่
เออเออ
เขาไปยับรถพ่วงก่อน
เออไปยับรถออกมา โอเคเสร็จเรียบร้อยสองหลังครับพี่น้อง หลังหนึ่งไปใส่ผุนเลยครับผม ฝนกำลังมาพี่น้องผม นี่แหละครับบรรยากาศทง ทงหน้าบันดอนวัดไทยครับผมเอาบรรยากาศงามๆมาฝากครับผมเขางามๆพี่น้อง เขางามทุกทงทุกเจ้าครับผม ใส่อีกหลังหนึ่งครับผม ครับพี่น้องผม ฝนกำลังสิมาครับผม กะสิท้ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังค่อยมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิหมานมีโตมีแต้มบ่ครับสิเป็นคือคิดไว้บ่ครับผม ฝากกันมื้ออื่นครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องผม เช้านี้พ่อใหญ่ทรายกับสีผ้ามา ยามบางลั่นครับพี่น้องผมมากับเจ้าของหน้าเพิ่น พ่อใหญ่อมพ่อใหญ่อ้น
พ่อใหญ่อ้วนไม่ใหญ่โอม
เออพ่อใหญ่อ้วน พ่อใหญ่อ้วนแม่ใหญ่อม หน้ามาใส่หน้าเพิ่นครับผม มากับเพิ่นนั่นละ เช้านี้ไปรุ่นกันเลยครับพี่น้องผม สิเขาหรือบ่เขาสิมีโตมีแต้มบ่ครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเลยพี่น้อง
ใส่จักบังล่ะ รอบสาม
นี่ใส่บ่อยู่นี่ใส่บังเดียว นี่แหละครับพี่น้องผมสภาพบรรยากาศ นี่เที่ยงหน้าเพิ่น อันนี้เจ้าของหน้าเพิ่นครับผมเขางามงามเขาคืองามแท้
โอ้ยเขามันก็ไข่อยู่
เออ ไปไปลุ้นกัน มาลุ้นบ้างแรกครับพี่น้องผม จะหมานหรือไม่หมาน โอ้ยมือขึ้นนอนบ่ค่อยหลับไหม อยากให้มันแจ้งไว้ไว้สิได้มายาม เอ้ามาลุ้นกัน เขาหรือบ่เขา
ถึงหัวรวด
โอ้ย บ้างแรกเป่า แห้วกินแห้ว บ้างแรกบ่เขาครับพี่น้องผม
ไอ้กูใส่น้ำห่วยก็ได้ได้บาท
มาลุ้นบ้างนี้ครับพี่น้องผมเขาหรือบ่เขา สองบ้างกินแห้ว บ้างที่สาม ลุ้นหลังที่สาม มีมีกับเขาทอดละแต่บ่มีจังบ่เขา
แล้ว
แล้ว แล้วปานดำหน้า
มันยังล่มหมด
แล้วปานเฮ็ดหน้าครับพี่น้องผม แห้วเต็มบัง ครับพี่น้องผม สามบังละกินแห้ว <laughs> บ่เขาจักบังครับผม มารุ่นรับบังที่สี่หลังที่สี่ครับผม ใส่ไว้ปากสานี่ มารุ่นหลังนี้ครับพี่น้องผม รุ่นหลังนี้ครับ เขากับเขาหลังนี้ละ ถ้าบ่เขาก็คือบ่เขา แห้วอีกเต็มบัง ครับพี่น้องผม ตุ้มกะกินแห้ว บานนี้มา <laughs> กินแห้ว กินแห้วจักบังละนี่หกบังละบ่
อืม
นี่มารุ่นบังนี่ครับพี่น้องผมเป็นบังลั่นครับผมเขาหรือบ่เขา
เดี๋ยวหูกัน
เดี๋ยวรู้กัน คือถอดยากเถอะวะ
ลงเลยเลย มันจะบ่ถือจากหลังบ่ถึงเลย
เขาหรือบ่เขามารุ่นครับผม
นะครับ บ่มี
กินแห้วอีกครับผม กินแห้วอีกแล้วครับท่าน อ่ะไปรุ่นต่อเฮา
นี่เลย
มารุ่นบ้างนี้ครับพี่น้องผม
มัน
บ้างนี้จะเข้าหรือไม่เข้าก็เป็นแต่เข่าอยู่เด้มันคือบ่เข้า
แล้ว
อ่ะมันบ่อยากเข้าบ่
อย่าตัวไม่
เบื้องมันสิเข้าหรือบ่เข้าบ้างนี่
เรียนนะสาหนึ่งเรียนบ่ได้จักเที่ย
บ้างนี้จะเข้าหรือไม่เข้า
เอา ตรงยกเลขบ่มี
มีอยู่ครับผมบ้างนี้เข้าครับ เออ นั่นครับผมมีอยู่มีอยู่
ฮะ
มีอยู่ครับผม มีอยู่ครับเดี๋ยวจังไปเทรุ่น ไปเท เดี๋ยวจังไปเทออกรุ่นเทื่อเดียวเนาะ
เออเอาไป
<laughs> เออถอดขามันออกเนี่ย มันเกะกะ
เอาลงในสอบบ่ขึ้นลงในบัง
เอาลงในสอบก็ได้ โอเค มาแล้วหนึ่งหลังเดี๋ยวจังไปรุ่นต่ออีกพี่น้องผม
รุ่นเขา
หลังนี้เป็นยังไง
เขา
เขาบ่
เขา
เขาบ่เขามารุ่นกันพี่น้องผม เสี้ยนเนาะว่าเขาว่าสัน ป้านมีตาทิพย์ เขาหรือบ่มันก็เป็นตาเขาอยู่เลยล่ะ
เขา
เขาหรือบ่เขา มันต้องเข้า มันไม่เข้าแล้วใครจะเข้าให้มัน ฮะบ่เป็นเสียงเอียนบ่ เสียงเอียนครับพี่น้องผม
หัวแม่นน่ะ
นั่น มีอยู่ครับผมมีอยู่ครับ หลังนี้ก็เข้า หมานเราสองหลังครับผม บ่ได้กินแห้วละบาดนี่
มันกินห้าวแล้วสองหลังแล้ว
สองหลังเข้าเข้าสองหลัง
สองเขาแล้ว
เออ
ลุ้นอีกลุ้นอีก
มีรุ่นต่อไปครับผม กำลังใจมาเป็นกอง
โอ้ย
โอ้ยว่าแม่นสิคือพ่อใหญ่อ้วนว่า เพิ่นว่าย่ามนี่ใส่ได้ก็บ่เข้าเพิ่นว่ามันแมนอยู่บ่
เฮ้ย เฮ้ย
มา มันมาพอมันก็ต้องเข้า
งาน
เว้นถ้าเต้นสิมาบ่พอ
อืม
ไปรุ่นกันครับผม เว้นถ้าแต่สิบ่มีเอียนเนาะ
งาน
ครับพี่น้องผม มารุ่นบ้างที่เท่าไดแล้วนี่
ที่สี่
ตีเป็นแปดเลยเด่น บ้างที่แปดครับผม กำลังจะถึงครึ่งทาง รุ่นบ้างนี่ครับพี่น้องผมเขาหรือบ่เขา นอนสงบนิ่งทั้งคืนเลย มีแนวมาเขาบ่
ไม่มี
บ้างนี่กินแห้วครับพี่น้องผม บ่เขาบ่เขา
เมื่อแล้วบ่แม่น
หึ
เมื่อแล้ว
เออ เดี๋ยวไปรุ่นต่อพี่น้อง ครับพี่น้องผม ตอนนี้เขาก็ย้ำมาได้สิบบังแล้วครับผม เขาสองบ่เขาแปด มารุ่นกับตุ่มหลังนี่ครับพี่น้องผมบัน ตุ่มหลังนี่จะเขาหรือบ่เขา เอ๊ตุ่มคือมีอาการแปลกๆอยู่ เขาหรือบ่เขา มีแต่แม่งเหนียวครับพี่น้องผม ไม่เข้า แห้วครับผมหลังนี่ มาลุ่นบ้างลั่นบ้างนี่ครับพี่น้องผม นี่ลุ่นบ้างนี่ครับผมใส่ไว้มองช่องน้ำไหลพอดี จะเข้าหรือบ่เข้าบ้างนี่บัน ลุ่นครับผม ไปถ้ามีเอียนกับเข้าท่อนละ <laughs> บ่มีก็บ่เข้า แห้วครับพี่น้องผม ไม่เข้าไปลุ่นกันต่อพี่น้องผม ทั้งนี้สองบังบ่เข้า ไม่เข้าจากบังเลย มาลุ่นหลังนี้ครับพี่น้องผมบัน อยู่ข้างๆสานี่ จะเข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้ามาลุ้นกัน เข้าอยู่ครับพี่น้องผม หลังนี้มีเข้าอยู่ครับผม แต่ว่าคือสีบโตบใหญ่ดอกคือเบิ่งส่ง เข้า ทางนี้สองหลังว่ายังไง มาลุ่นตุ่มหลังนี้ครับพี่น้องผม ตุ่มสามหลังยามไปแล้วสองบ่เข้าจักหลัง หลังนี้จะเข้าหรือบ่เข้ามาลุ่นครับผม อ้าวหลังนี้ทำงานอยู่ครับพี่น้องผม แต่เป็นปลาไหลหน่อย ตัวน้อยๆนึงครับพี่น้องผมนี่ซ้ำขี่กระเดียนนี่ <laughs> โอ้ ซ้ำขี่กระเดียนนี่ครับผม อ่ะถือว่าหมานอยู่ เขาอยู่ครับผม มารุ่นบังลั่นหลังนี้ครับผมบัด กับบังลั่นหลังนี้ จะเป็นยังไง เขาหรือบ่เขา มีกับเขา มีกับเขามีกับเขา บ่เขาครับพี่น้องผม กินแห้ว ครับพี่น้องผม หลังจากเขายามบังลั่น เบิดสุบังแล้วครับผมกับตุ่ม ตุ่มสามตุ่ม ตุ่มนี่เขาตัวเดียวพี่น้องเขาปลาไหลหน่อยนี่ครับผม ตัวทอดสกีกระเดียนนี่ครับผมข้าวหยาเมื่อน้ำพี่น้องจังว่ามันสวย มาลุ้นครับผม ว่าที่มีโตจักโตครับผมที่ตัวใหญ่หรือตัวน้อยมาลุ้นครับ หลังแรก ออกมาแล้วครับผม ได้หนึ่งแต้มครับพี่น้องผมแต้มงามๆ มาลุ้นอีกหลังหนึ่ง <laughs> โอ้ผลงาน ผลงานสองคนบ่พอกิน อีกหนึ่งหลัง ข้าเคี้ยวหญ้าบ่ เคี้ยวหญ้าเพื่อละเหนียว แหงติดบัง
มันเอียนเมียนเอียนบ่
แมน พุ่นอยู่ข้างในบ่ออก คือบ่ออก ออกยากแท้
บ่ไป
นี่โตมัน โอ้ยมันเหนียว แหงติดบัง
สองตัวเลย
ครับพี่น้องผม ผลงานใส่บังล้านเฮา
โอ้
โอ้บ่หมานบ่หมานบ่ผ่านครับพี่น้องผม ได้สองแต้มสองโตครับผมพอดีขัวกินผู้เดียวละกินสองคนครับผม <laughs> ได้สองแต้มครับพี่น้องผม บ่หมานบ่หมาน
เรื่องแก้ไหม
มือแรงแก้ไหมแก้ไหม มือหลังพุ่นละถ้ามือมือแรงบ่ว่างกับมือหลังครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองทุกบอลที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เน็ตเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ซ้ายน้ำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปหน้าสีผ้าไปเฮ็ดหยังพี่น้องกะจังคอยกดติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามครับสวัสดีครับ